ขอโอกาสพระเถระเพื่อกล่าวธรรมครับ อิเมหิ อัตถิหิ ปุ เทวาติเทวัง นรธัมมะหิพุทธังสรณังคโตสมิ ข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลผู้เลิศ ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเหล่าเทพ ผู้เป็นสารถีฝึกบุรุษผู้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า ผู้มีพระสมันตะจักษุ ผู้มีบุญลักษณะทั้งร้อยว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยกระดูกและลมหายใจทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายความเคารพพระเถระ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธมิกทุกท่าน เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาก็ มีโอกาสมาแสดงธรรมนะโยม ฉุกละหุกนิดหนึ่งอาตมาฉุกละหุก วันนี้ก็จะนำเรื่องราวของ กษัตริย์องค์หนึ่งโยม กษัตริย์องค์นี้ท่านอยู่ในลังกาโยมกษัตริย์ลังกา ในลังกาเนี่ยเกาะลังกาก็จะมีเจดีย์อยู่เจดีย์หนึ่ง ที่มีชื่อเสียงมาก ชื่อว่าสุวรรณมาริกะเจดีย์ อาตมาก็เคยไปมาแล้วโยม งดงามมากแล้วก็ มีญาติโยมประชาชนศรัทธามาก เจดีย์นี้จะมี เท่าที่ดูมาเจดีย์นี้เป็นเจดีย์ที่ คนไปบูชาเยอะที่สุดเลยโยม แล้วก็ แน่นมาก สูงแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ งดงามมากจริงๆ เจดีย์นี้เนี่ยสร้างในสมัยกษัตริย์พระนามว่า พระเจ้าทุฏฐคามณีอภัย ตอนที่พระองค์สิ้นพระชนม์เจดีย์ยังสร้างไม่ทันเสร็จโยม พระอนุชาของพระองค์ก็มาสร้างต่ออีกทีหนึ่งนะให้สำเร็จ ก็ริเริ่มก็คือพระเจ้าทุฏฐคามินีอภัย ท่านก็จัดว่าเป็นมหาราช ของประเทศลังกาโยม วันนี้ก็จะนำประวัติท่านมาเล่าให้ญาติโยมฟังนะ ท่านเป็นพระโอรสของพระเจ้ากากาวรรณติสสะ นะพระเจ้ากากาวรรณติสสะ แล้วก็มีพระราชมารดาคือพระวิหารเทวี ทั้งสองพระองค์นี้เป็นผู้มีบุญโยม เป็นผู้มีบุญนะ โดยเฉพาะประวัติของพระมารดาพระองค์นะ นามว่าวิหารเทวีเนี่ย เป็นธิดาของกษัตริย์นะโยม กษัตริย์ที่อยู่ในแคว้นนามว่ากัลยาณี พระองค์เนี่ย ลอยน้ำมาโยม ลอยน้ำมานะมีเทวดาบันดาลน้ำท่วมเมืองอยู่ เพราะพอดีพระบิดาของพระองค์เนี่ยทำความผิดที่เทวดาพิโรธ เทวดาก็เลยบันดาลให้น้ำท่วมเมือง พระนางก็เลย นะ ลอยมาใน เข้าใจว่าในตุ่มนะโยมเดี๋ยวดูนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าหม้อทองคำไม่ใช่ตุ่มหม้อทองคำหม้อทองคำนะโยม แล้วก็มีในบนหม้อนี่ก็เขียนนะคำเป็นภาษาสิงหลนะว่าพระราชธิดา ตอนนั้นเนี่ยน้ำมันท่วมมากพระราชาก็เลยอยากให้พระธิดารอด ก็เลยเอาพระธิดาใส่หม้อทองคำแล้วก็ลอยน้ำไป แล้วก็รอดจริงๆโยม รอดจริงๆรอดจากกระแสน้ำท่วมของเทวดาได้นะ เพราะด้วยอำนาจบุญนะก็ไปติดอยู่ที่วิหาร ของอีกแคว้นหนึ่ง กษัตริย์ของแคว้นนั้นก็คือพระบิดาของพระองค์เนี่ยก็เลยรับนางเป็นมเหสี นางก็เลยชื่อว่าวิหารเทวีโยม นะ พระนางเนี่ยก็เป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยเหมือนกับ พระสวามีของพระองค์นะ ก็รับสั่งให้สร้างวิหารขึ้นมากมายทีเดียว แล้วก็บำรุงพระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่อย่างสม่ำเสมอ นะ ครั้งนั้นในโกติบรรพตวิหารเนี่ย ในสมัยนั้นมีสามเณรรูปหนึ่งอยู่ เป็นผู้ที่เคยทำบุญต่างๆไว้สม่ำเสมอมีศีลวัตรก็คือมี การรักษาศีลที่อุกฤษ เป็นสามเณรที่เพียบพร้อมด้วยศีลาจารวัตรนะแล้วก็ทำกุศลอย่างสม่ำเสมอ สามเณรนั้นก็ได้วางแผ่นศิลา3แผ่น ทำเป็นบันได เพื่อให้เป็นที่ขึ้นลงได้สะดวก ที่อากาสเจดีย์ นะก็คือว่าได้ทำบุญถวาย บันไดเจดีย์3แผ่นเดียว3แผ่นนะ แต่ทำด้วยความเลื่อมใสที่มีกำลังทำบุญมาตลอดชีวิตเลยโยม สามเณรเนี่ยเป็นผู้ที่มีข้อวัดงดงามคอยถวายน้ำดื่ม ทำวัดปฏิบัติแก่พระสงฆ์ เธอมีร่างกายที่อ่อนล้าอยู่เสมอ จึงเกิดอาพาธหนักขึ้นเนี่ยพอทำกุศลบ่อยๆนะ ก็ เรียกว่าไม่เบื่อหน่ายในกุศลก็เป็นเหตุให้ร่างกายเนี่ยเหนื่อยล้านะ เหล่าภิกษุเป็นผู้ที่ มีกตเวทีก็คือรู้คุณของสามเณรสามเณรช่วยเหลือภิกษุอย่างดีเลยนะก็เลยช่วยกัน ใช้คานหามสามเณรนั้น ไปอุปถากที่ติดสารามที่วัดอีกแห่งหนึ่ง ใกล้ๆคีลาปัสยะบริเวณก็คือใกล้ๆบริเวณที่สามเณรเอาหินเอาอะไรนะ เอาแผ่นศิลาไปวางเป็นบันไดอยู่ ใกล้ๆจุดที่เณรทำบุญเนี่ยเณรไปอยู่ในวิหารใกล้ๆนั้น โดยที่มีพระภิกษุเป็นคนอุปถาก นะเพราะว่าอะไรเพราะสามเณรช่วยพระ เป็นอย่างมากนะช่วยกันดูแลสามเณร ปรากฏว่าพระนางวิหารเทวีที่เป็นพระมเหสีก็ เวลาก่อนที่พระภิกษุจะฉันภัตตาหารเนี่ย พระองค์พระนางก็จะสำรวมตนนะ ถวายมหาทานแก่สงฆ์อย่างสม่ำเสมอ ในเวลาก่อนฉันก็จะถวายภัตตาหารก่อน นะครับ ก็ทานของพระนางเนี่ยก็เป็นอาหารที่เป็นประเภทอาหารในวังอยู่ นึกถึงอาหารของโยมเกตเลยนะ <laughs> ที่ตกแต่งอย่างงดงามนะอย่างดีแล้ว หลังจากพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จ ก็จะคอย ให้นางสนมนะซึ่งเป็นบริวารของพระนางเนี่ยถือของหอมถือดอกไม้นะเภสัชแล้วก็จีวรพวกปัจจัยสี่โยม แล้วก็ไปอารามไปถวายไปสักการะแก่พระภิกษุตามสมควร ถวายพวก ของหอมดอกไม้เภสัชแล้วก็จีวรนะ คราวนั้นพระนางทรงกระทำเช่นนี้แล แล้วก็พระองค์พระนางก็ได้ประทับอยู่เบื้องหน้าพระสังฆเถระ พระเถระเมื่อจะแสดงธรรมเพื่อให้พระนางปลาบปลื้มใจเนี่ย ก็ได้กล่าวว่า กับทูลว่ามหาสมบัตินี้พระองค์ทรงได้มาด้วยบุญญกรรม พระองค์พึงทำความไม่ประมาทในบุญญกรรมตั้งแต่บัดนี้ไปเถิด ก็คือพระนางเนี่ยที่ ไปเป็นพระมเหสีเนี่ย สิ่งต่างๆโภคสมบัติเนี่ยได้มาด้วย บุญกุศลที่พระนางได้ทำไว้นะ พระนางอย่าได้ประมาทในบุญกุศลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้ตั้งใจทำบุญกุศลต่อไป ฝ่ายพระเทวีเมื่อพระเถระ อนุโมทนาเสร็จแล้ว ก็ตรัสว่า สมบัติในโลกนี้จะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อข้าพเจ้าไม่มีโอรส พระนางไม่มีลูกนะ เพราะฉะนั้นสมบัติของข้าพเจ้าจึงเป็นหมัน ไม่มีประโยชน์ คนที่ มีทรัพย์สมบัติโภคสมบัติเพียบพร้อมก็มีความทุกข์นะโยม ไม่มีลูก นะไม่มีลูก เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะไปเกิดกับนางได้ก็ต้องเป็นผู้มีบุญใช่ไหมโยม นะคนที่ไปเกิดเป็นลูกของคนมีบุญก็ต้องมีบุญด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นคนที่จะเป็นผู้มีบุญก็เลยมีจำนวนน้อยไงโยมมีจำนวนน้อยนะพระนางก็เป็นหมันนะจริงๆไม่ได้เป็นหมันหรอกหมายความว่านางยังไม่ได้พระโอรสสักทีนะ ก็เลยบอกว่าสมบัติในโลกนี้นาง รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์เลย ถ้าไม่มีโอรสนะอยากได้ลูกอยากได้ลูกมาสืบต่อนะ พระเถระเป็นผู้ที่มีฤทธิ์โยมมีอภิญญาหก ก็พิจารณาดู อนาคตเบื้องหน้าของพระนาง โอ้พระนางจะได้โอรสโยม ตอนนี้ยังไม่ได้แต่ต่อไปจะได้นะ จึงถวายพระพรว่าพระเทวี ขอพระองค์โปรดไปดูแลสามเณรอาพาธรูปนั้นเถิดมีพระสามเณรที่ป่วยอยู่นะที่เป็นผู้ที่มีข้อวัดปฏิบัติงดงาม ดูแลพระภิกษุแต่ตอนนี้ป่วยหนักอยู่ นะจริงๆก็ใกล้จะ ใกล้จะมรณภาพแล้วโยมนะใกล้ จะตายแล้วนะใกล้จะตายแล้วใกล้จะมรณภาพ ก็ให้พระเทวีเนี่ยไปดูแลสามเณรรูปนี้แหละนะ พระนางก็เสด็จแล้วก็ไปถึงสถานที่นั้นก็ได้ตรัสกับสามเณรผู้ใกล้จะมรณภาพว่า พ่อเณร ขอพ่อเณรจงปรารถนาเป็นบุตรของโยมเถิด คือ ตายจากอัตภาพเนี่ยให้ตั้งใจนะ มาเกิดเป็นลูกของเรา โอ้ พิเศษไหมโยม เนี่ยคือดูคนไปเลยนะคนนี้ดีมากเลยเดี๋ยวเป็นโอรสของเราเนี่ย ดีเลย แล้วก็สามเณรก็ทำบุญไว้เยอะด้วยนะโยม นะ เพราะว่าสมบัติของโยมมีมากนะแต่จริงๆแล้วสามเณรตั้งใจจะไปเกิด ในสวรรค์โยมตอนแรกเลยนะ ไม่ได้คิดว่าจะมาเกิดในโลกมนุษย์ จะไปเกิดในสวรรค์ แต่ว่าพระเทวีก็มาขอร้องให้สามเณรไปเกิดเป็นลูกของพระนางนะ พระเทวีผู้มีปัญญาดีทรงทราบเห็นอาการสามเณรแล้วสามเณรไม่อยากมาเป็นโอรสของเรา นะก็เลย ต้องทำยังไงโยม ต้องทำโดยประการชักชวนให้สามเณรอยากเกิดเป็นพระโอรสนะโยม นะก็เลยบอกว่า นะก็เลยให้ บูชาสามเณรด้วยดอกไม้งดงามหลากชนิด แล้วก็วิงวอนอีกโยมถวายของวิปณีเลยนะวิงวอนอีก แม้จะทรงบูชาเช่นนี้สามเณรก็ยังไม่ปรารถนาอยู่ นะสามเณรก็เห็นแล้วก็ยังไม่ยินดีนะ พระเทวีก็เป็นผู้ฉลาดในอุบาย ก็เลยถวายนะ ถวายเภสัช ถวายสิ่งของที่พระนางเตรียมมาอย่างดีเนี่ยแหละ ถวายแก่พระสงฆ์โยมไม่ได้ถวายสามเณรนะวันนี้ถวายพระสงฆ์ คือ แล้วก็วิงวอนสามเณรอีก นะบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่า สามเณรเนี่ยเป็นโอรสของพระนาง จะมีโอกาสทำกุศลที่ยิ่งใหญ่อย่างพระนางได้ เนี่ยชี้ช่องให้สามเณรเห็นว่าเป็นพระโอรสก็ดีนะ เหมือนเรามีกำลังอะ กำลังของบุคคลที่มีกำลังมากจะทำอะไรก็จะยิ่งใหญ่ นะอยากจะถวายสิ่งของก็ถวายได้โดยไม่มีขอบเขตเลย พระนางก็เป็นผู้ที่ทำบุญอยู่แล้วก็เลยทำให้สามเณรได้เห็นมุมนี้ สามเณรตอนที่เป็นสามเณรยังถวายบันไดศิลา3ขั้นใช่ไหมโยมถามว่าถ้าสามเณรถวายได้มากกว่านี้สามเณรจะทำไหม ทำนะโยม ใครๆก็อยากทำบุญที่ยิ่งใหญ่ พระเทวีเป็นคนที่ฉลาดมากเลยโยม ถ้าไปล่อด้วยสมบัติเนี่ยสามเณรไม่ได้ยินดีหรอก สำหรับคนที่ชอบทำความดีต้องพูดถึงว่าความดีเนี่ยมันเกิดได้ด้วยการที่เป็นโอรสของพระนาง เนี่ยสามเณรก็เลย ปรารถนาเลยเปลี่ยนใจนะ จะมาเกิดในครรภ์ของพระนาง พระนางก็ดีใจที่สามเณรตั้งใจละจะไปเกิดเป็นโอรสพระนาง ก็ประดับสถานที่นั้นโยม ให้งดงามแล้วก็ไหว้แล้วก็เสด็จกลับ ตอนที่พระนางเสด็จกลับปรากฏว่า สามเณรมรณภาพ นะแล้วก็ มี ท่านกล่าวบอกว่าไป ปฏิสนธิ ในครรภ์ของพระนางทำให้รถที่เคลื่อนกลับเนี่ย ดุมก็คือตรงดุมของรถเนี่ยจมลงในแผ่นดินเลยเพราะว่า ผู้มีบุญเกิดในครรภ์ของพระนาง นะ เป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญโยม นะ ปรากฏว่าตอนที่พระนางแพ้ท้องอ่ะใช้คำแพ้ท้องเอาคำง่ายๆนะโยม คำกันที่ง่ายๆ คนแพ้ท้องก็มีอะไรแปลกๆใช่ไหมพระนางก็มีความ อาการแพ้ท้องที่แปลกๆเหมือนกันนะ ท่านบอกว่าพระเทวีผู้มีบุญมากมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ขอพระนางเนี่ยจงบรรทมโดยพระ ปรัดก็คือสีข้าง เบื้องซ้ายเนี่ยแนบไปกับพระแท่นบรรทมข้างซ้ายตรงข้างนี้สินะ เนี่ย เหมือนนอนตะแคงไงโยมเอาด้านซ้ายเนี่ยแนบไปกับเตียงนะ แล้วก็ ให้มีรวงผึ้งขนาดใหญ่มาก ไว้เหนือพระเศียรของพระนาง ขอให้ได้เห็นรวงผึ้งที่มันใหญ่โตมโหฬารเลยนะโยม นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะบริโภคน้ำผึ้งที่เหลือจากการที่เอาไปถวายพระภิกษุ 12,000 รูป ความปรารถนาตอนแพ้ท้องเนี่ยคนมีบุญเป็นยังไงโยมก็อยากทำบุญนะ สัญลักษณ์ของลูกของพระนางอ่ะโอรสของพระนางคือคู่ผู้มีบุญ ชอบทำบุญ ก็ ทำให้แม่มีความปรารถนาจะถวายน้ำผึ้ง โดยได้เห็นรวงผึ้งขนาดใหญ่แล้วก็ได้มีโอกาสเอาน้ำผึ้งไปถวายพระภิกษุ 12,000 รูป แล้วก็นางก็ปรารถนาแปลกๆอีกนะโยม ปรารถนาจะดื่มน้ำล้างดาบโยม ดาบที่เป็นอาวุธฆ่าคนนี่แหละ ขอปรารถนาจะดื่มน้ำล้างดาบที่ ไปตัดศีรษะของยอดขุนพล ของพระเจ้าเอลาละในสมัยนั้นก็จะมีกษัตริย์ทมิฬอยู่คือพระเจ้าเอลาละ อยู่ที่กรุงอนุราธบุรี ส่วนพระนางเนี่ยอยู่ในโลหะ แคว้นโลหนะแคว้นโลหนะโยม ในสมัยนั้นอ่ะมันยังมีคล้ายๆว่ามีพระราชาแยกกันปกครองอยู่ แต่ พระราชาของกษัตริย์ทมิฬเนี่ยก็จะมีอำนาจมาก ก็คือขอให้ได้ เอา มีใครสักคนหนึ่งที่ไปตัดศีรษะขุนพลของฝ่ายตรงข้าม แล้วเอาดาบอันนั้นอ่ะ มาแช่น้ำพระองค์ก็จะดื่มน้ำล้างดาบอันนั้นนะ อยากจะดื่มน้ำล้างดาบที่ตัดศีรษะของขุนพลของฝ่ายตรงข้าม นะซึ่งน้ำล้างดาบเนี่ยวางอยู่บนศีรษะของขุนพลที่ถูกฆ่าด้วยนะโยม เป็นความปรารถนาที่ดูแล้วฟังแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะ นะ แล้วก็ปรารถนาจะประดับดอกมา ดอกบัวโยม ดอกบัวที่ยังไม่เหี่ยวแห้ง ที่นำมาจากนาของดอกบัวของ เมืองอนุราธบุรี ก็คือ ถ้าจะไปเอาดอกบัวมาเนี่ยต้องเข้าไปในประเทศของข้าศึก เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เลยนะต้องไปเอาดอกบัวในนาบัวของข้าศึกในเมืองหลวงเลยนะโยมแล้วต้องตัดศีรษะ ของขุนพล ของกษัตริย์นั่นมาเอาศีรษะมาด้วย เพราะอะไรเพราะว่าน้ำล้างดาบมันจะต้องวางอยู่บนศีรษะด้วยโยม แล้วก็ต้องเอาดอกบัวในประเทศของข้าศึกมาด้วยนะโยม เนี่ยความปรารถนาคนแพ้ท้องนะนะ พระเทวีก็กราบทูลเรื่องนั้นกับพระราชาว่าความปรารถนาของเนี่ยของพระนางต้องการอันนี้ต้องการมีรวงผึ้งต้องการน้ำล้างดาบ ต้องการดื่มน้ำล้างดาบนะเราต้องการประดับพระองค์ด้วยดอกบัว นะในแคว้นอนุราธบุรี พระเทวีก็กราบทูลเรื่องนั้นกับพระราชา พระราชาก็เลยไปถามโหร เอ๊ะทำไมภรรยาก็คือมเหสีของเราเนี่ย ปรารถนาแบบนี้ท่านช่วยทำนายที โหรหลวงก็เลย พอฟังความปรารถนาแล้วก็กราบทูลว่า ฉลอยว่าพระนางก็จะได้โอรส ที่น่าจะสามารถเป็นใหญ่ในชาวทมิฬ และก็ครองความเป็นเอกราช ทำให้ศาสนารุ่งเรือง ก็เลยอยากจะถวายน้ำผึ้งโยมถวายทานนี่เป็นสัญลักษณ์ของคนที่จะทำให้ศาสนารุ่งเรืองแล้วก็จะสามารถชนะ กษัตริย์ข้าศึกได้ด้วยเป็นบุพนิมิตว่า พระนางอ่ะ จะได้โอรส ที่มีความยิ่งใหญ่ด้วยบุญญาธิการ นะ ปรากฏว่า ตอนที่ท่านเป็นสามเณรนะ ท่านก็ได้เห็นวิธีการว่าพระมารดาเนี่ยพระมเหสีเนี่ยได้ถวายทานนะ พระนางเพราะ สามเณรเนี่ยก็เลย คิดอยากจะเป็นโอรสของกษัตริย์สาเหตุว่าอะไรโยม ท่านจะได้ทำกุศลที่ยิ่งใหญ่ แต่ ปรากฏว่าพอมาเกิดในตระกูลกษัตริย์เป็นไงโยม ที่ลังกาเนี่ยก็มีวรรณะเหมือนกับที่อินเดียนะโยม กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร กษัตริย์เนี่ยเป็นนักรบ เวลามีสงครามกษัตริย์ต้องออกหน้า ต้องออกไปรบเลย ท่านก็อาจจะไม่ได้คิดถึงมุมเนี้ย ท่านต้องไปฆ่าคนนะโยม สามเณรจะอยากฆ่าคนไหมโยม ถ้าไปบอกเรื่องฆ่าคนสามเณรคงไม่ยอมมาเกิดแน่นอน แต่สามเณรเนี่ยมองมุมนี้มุมเดียวว่าเราจะได้ทำกุศลช่วยคนได้มากมาย แต่พอมาเกิดจริงๆต้องออกรบโยม นะออกรบ พระราชาผู้เป็นพระบิดาของพระองค์เนี่ยนะ เนี่ยก็มีการทดสอบ โอรสของพระองค์นะ พระโอรสพระนามว่าพระเจ้า ทุฏฐคามินีอภัยเนี่ยก็มีน้องชายอีกองค์มีอีกพระองค์หนึ่งนะโยมพระนามว่าพระเจ้าติสสะ ในภายหลังเนี่ยพอพระองค์ขึ้นครองราชย์ น้องชายของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์อีกทีนึง ในลังกาก็จะสงบสงครามสงบยาวนานมากในยุคนี้แหละเพราะว่าเป็นผู้มีบุญนะ เกิดเป็นพี่น้องกันโยม นะ แล้วพระราชาพระบิดาของพระองค์ก็จะทดสอบลูกชายนะ พระองค์ก็ทดลองโดยการที่นิมนต์พระภิกษุมา ให้ฉันภัตตาหารแล้วก็ ให้ตักข้าวสุกที่เหลือจากของภิกษุ ข้าวที่ภิกษุเหลือจากการฉันนะโยมนะ วางไว้เบื้องหน้าพระพักตร์ของพระกุมารแบ่งเป็น3ส่วนโยม ทดสอบอย่างนี้นะ แล้วก็ได้ตรัสบอกว่าพ่อทั้งหลายนะไอ้คำว่าพ่อทั้งหลายเนี่ยในภาษาบาลีหมายถึงแปลว่าเป็นคำร้องเรียกแบบอ่อนหวานนะ พ่ออย่างเงี้ยแต่จริงๆ บุคคลข้างหน้าเป็นลูกนะแต่เรียกในฐานะว่าเป็นบุรุษ พ่อทั้งหลายถ้าพวกเจ้าคิดว่า พวกเราจะไม่เบือนหน้าหนีเหล่าภิกษุ ผู้เป็นเทวดาประจำตระกูลของพวกเรา พวกเจ้าก็จงรับประทานส่วนนี้ส่วนแรกนี่ชี้ไปบอกว่า ถ้าสัญญากับพ่อว่าจะเป็นผู้ที่ไม่ทิ้งภิกษุ ก็จงรับประทานส่วนแรก คือเหมือนกับถามดูว่าลูกยินดีไหม ที่จะสัญญากับพ่อว่าจะไม่เบือนหน้าหนี ภิกษุเหล่านี้ผู้เป็นเปรียบดังเทวดาประจำตระกูลของพวกเรา นะ ถ้าพวกเจ้าคิดว่า พวกเราสองพี่น้องจะไม่ทำร้ายกันและกันตลอดไปก็จงรับประทานส่วนที่สองโยม ส่วนที่สองเนี่ยต้องสัญญากับพ่อว่าสองพี่น้องจะต้องไม่ลบกันไม่ฆ่ากันนะ ปรากฏว่า พูดถึงสองส่วนนี้นี่พระโอรสยินดีรีบ เสวยเลยนะโยมเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ทำได้แน่นอน อันที่สาม ถ้าพวกเจ้าคิดว่าพวกเราจะไม่รบกับพวกทมิฬ ก็รับประทานส่วนที่สามนี้ อันนี้ก็คือว่าต้องไม่รบอ่ะ ปรากฏว่า พระโอรสของพระองค์เนี่ย นะ ไม่ยอมเสวยอันนี้เลย นะคือว่ายังไงก็ต้องเอาชนะพวกทมิฬ ในสมัยยุคโบราณคนทมิฬจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโหดร้ายโยม นะโหดร้าย ก็อาจจะ มี เป็นผู้ที่อาจจะทำร้ายคนโดยไม่มีเหตุมีผลอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้เป็นคนที่ มีเรื่องศีลธรรมอะ พระโอรสของพระองค์ก็เลยไม่ต้องการที่แบบ จะปล่อยคนเหล่านี้ไว้ต้องการจะ จริงๆคือต้องการเอาชนะเพื่อจะปกครองแล้วก็วางรากฐานของการปกครองโดยธรรมกับแผ่นดินทั้งหมดในลังกาเลย ต้องการให้ธรรมะรุ่งเรืองในเกาะลังกาอยู่ก็เลยไม่ยอมฉันภัตตาหารไม่ยอมฉันอาหารที่พระราชาแบ่งไว้ให้ส่วนที่3เนี่ยนะ พอดีวันนี้ก็เวลาหมดนะก็เลยยังไม่ได้เล่าต่อ อันนี้ก็อยากจะให้เห็นว่า คือบางทีบางครั้งอ่ะเราปรารถนาอย่างหนึ่ง เนี่ยตอนเป็นสามเณรท่านก็อยากจะทำกุศลยิ่งใหญ่ แต่พอในชีวิตจริง มันก็เจอสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะทำมาด้วยอะโยม พอเป็นกษัตริย์นะมันก็ต้องมีอะไรมากมายมีโภคสมบัติมากแต่มันก็มีภาระมากมาย ต้องรับผิดชอบประชาชนในแผ่นดินนะโยมแล้วก็ต้องออกรบเพื่อคนทั้งหมดเลย นะ การออกรบเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ปรารถนานะพระองค์ไม่ยินดี แต่ก็ต้องทำ นะในชีวิตจริงเราก็เหมือนกันนะโยมบางทีเราปรารถนาอย่างหนึ่งอะ แต่เราก็ อาจจะต้องทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ นะ ภายใต้ภาวะอันหนึ่งมันมีทั้งสิ่งที่อยากทำและ สิ่งที่ไม่อยากทำ นะ ท่านก็จะมีวิธีการเลี่ยงหลบนะแต่ถ้าโยมสนใจอยากฟังก็ต้องฟังในคราวต่อไป พระองค์ก็เป็นผู้ที่เป็นสามเณรมาก่อนโยมทำยังไงดีต้องฆ่าคน แต่ตัวเองก็เคยเป็นสามเณรรู้เลยว่าผลของการฆ่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม แต่ก็ต้องหาวิธีละอันนี้จะเป็นความชาญฉลาดของกษัตริย์พระองค์นี้อะไรโยม ปรารถนาจะให้แผ่นดินสุขสงบโดยธรรม แต่ก็ต้องปราบคนพาล ต้องเป็นคนปราบคนพาลด้วยพระองค์เองด้วยนะ แต่จะปราบยังไงก็ต้องฟังในหนต่อไป อันนี้ก็วันนี้ก็จะนำข้อคิดนิดหนึ่งโยมที่เป็นส่วนที่สำคัญนะ เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะโยมมันจะมีข้อคิดในหนังสือเล่มนี้ก็มีข้อคิดมากมายโยม นะ อันนี้เป็นข้อคิดหนึ่งอันนี้อาตมาขออ่านข้อคิดนี้นะ เป็นการปิดท้ายการแสดงธรรมบทนี้ผู้มีความรู้ทราบว่าผู้มีปัญญาทราบว่าในคติภพที่บุคคลเวียนว่ายตายเกิด เหล่าสัตว์ ย่อมถึงคติที่ตนปรารถนาได้ด้วยบุญโยม เราอยากเป็นอะไรเราไปได้ด้วยบุญกุศลนะ จึงได้พยายามอย่างมากในการสั่งสมบุญอยู่ตลอดเวลา ขอให้ท่านทั้งหลายผู้ปรารถนาพบ นะผู้ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพแต่ปรารถนาจะถึงความไม่มีภพ แต่การไม่มีภพเนี่ยมันจะต้องอยู่ในคติที่เป็นยังไงโยมเป็นสุคติซะก่อน และมีโอกาสทำบุญกุศลนะ แต่การจะได้คติที่ตัวเองต้องการแล้วก็ทำกุศลได้สะดวกเราก็ต้องทำกุศลก่อนนะ ถึงได้คตินั้นได้ นั้นเราท่านทั้งหลายที่ยังเป็นผู้ที่ไม่ประมาท เราเป็นผู้ที่ท่านสรรเสริญว่าเป็นผู้มีปัญญานะ ควรจะสั่งสมบุญกุศลเพื่อให้เราได้ในภพที่ยังสามารถที่จะทำกุศลได้ต่อไป แล้วความปรารถนาที่จะถึงความไม่มีภพก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลของท่านทั้งหลาย ก็ขอให้บุญกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้ทำไว้ด้วยดีแล้ว จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อการเข้าถึงความไม่มีภพด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ก็ขอโอกาสพระภิกษุ พระเถระเพื่อกล่าวแบ่งบุญนะครับ อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญาปัตติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุ ขอโอกาส พระเถระโอกาสเพื่อนภิกษุสงฆ์เพื่อกล่าวนำให้พรญาติโยม เป็นภาษาบาลีแต่ขอกราบนิมนต์พระภิกษุทุกรูปให้พรนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ธรรมสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถี ภวันตุ เต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ